สวัสดีค่ะ แม่แม่เพื่อนๆนะคะ ทีม support เบสคำสิง เบสคำสิงเธอมันแน่ของแท้ ไม่ได้ตามติด recap น้องก็โอ้โห เกือบจะสามอาทิตย์แล้วอ่ะ ทุกคนจะเป็นเดือนอยู่แล้วนะคะ นู่น recap กันตั้งแต่น้องนะคะ แบบโอ้โหของแท้มาก เซลฟี่คู่กับป๋าเดวิดเบคแฮมแล้วก็แอดก็ทำคลิปนะคะ ชวนเพื่อนๆมาช่วยโหวตน้องเบสในคมชัดลึกอวอร์ดหลังจากนั้นก็ตามดูน้องแต่ไม่ได้ทำคลิป วันนี้ต้องลุกมาทำคลิปเพราะว่า อืม คลิปวิดีโอที่แอดรอคอยปล่อยออกมาแล้วนะคะ เบสเบิ้ลของแท้ เป็นคลิปที่สนุกมากด้วยความที่แอดเองนะคะ ก็เป็น เอฟ ซี ของเบิ้ลหนุ่มเบิ้ลแล้วก็อีกคนก็คือหนุ่มก้องนะคะ ก้องห้วยไร่เบิ้ลปทุมราช เพราะฉะนั้นคลิปนี้ถูกใจแอดมาก เบสคำสิงของแท้ของพวกเรานะคะ ใครดูคลิปแล้วมาเม้นคุยกัน
เนื้อของเขาจะเอาไปทำหม้อไฟอย่างเดียวนะครับผม
อื
แต่ทาน
ม
ไม่ค่อยอร่อย
พี่กินไม่รอหนูอีกแหละ
เอาตัวนะเบสชีวิตมึงควรอยู่คนเดียว คนเดียวก็พักก่อน อยู่คนเดียวก็พักก่อนนะจากนั้นก็ทำไปเลยเลยกินไปเลยไม่ต้องสนใจพี่นะหนูอยากกินช้ากินเร็วแล้วแต่หนูเลยไม่ต้องซีเรียส
หนูหันไปอ่ะพี่หมดแล้วอ่ะ
หนูไม่ต้องซีเรียสกับพี่นะอ่ะหรือว่าเราไปแบ่งเคลียร์กันไม่ต้องซีเรียสกินไปเลยตามสบายตามอัธยาศัยกินสบายสบายกินไงก็ไม่ได้จ่ายนี่จ่ายเองอยู่แล้วเบสต้องให้กินนะ
เออแต่แบบอยากให้หมดพร้อมกันไงจะเริ่มพร้อมเมนูใหม่พร้อมกัน
อืมได้หมดยัง
ลอง
อืมอีกนิดนึงของพี่พี่รอ
ตลกคู่ของแท้ค่ะ
เหลือน้ำจริงๆไม่ต้องน้ำคือสดตอนท้าย
ทุกคนด้วยความที่แอดก็ชอบ
อืม
ดีเนาะ
เบิ้ลปทุมราชอยู่แล้วนะ น้องเบสขอแนะนำนะคะ
ดีอร่อย
คลิปต่อไปรถรับผู้ขอขอน้องเบสนะคะ เชิญพี่ก้องห้วยไร่มาขึ้นรถด้วยนะคะทุกคน recap น้องเบสยาวไปค่ะ วันนี้เห็นน้องลงโพสต์ ไอ จี Story นะคะ กับพี่จันจิ น่ารักจริงๆ โอ้โห คือแบบเบสกับจันจินี่มีความรั่วเหมือนกันนะ มีความฮาเหมือนกัน ไม่แปลกใจเลยนะคะ ที่มาเป็นพี่สาวกับน้องสาว น่ารักมาก เดี๋ยว recap ย้อนกลับไปนะคะทุกคน นู่นตั้งแต่หลายวันที่แล้วที่น้องเบสเดินทางไปร่วมงานกับคลินิกเสริมความงามนะคะ ที่แบบเปิดสาขาใหม่ คลาสซี่รู้สึกว่าจะเป็นสาขาราชพฤกษ์ใช่ไหมคือในงานเบสน่ารักมากสวยมาก แล้วก็มีแม่แม่ เดินทางไปให้กำลังใจน้องเบสเยอะเลยนะคะ คือในงานเนี่ยทุกคนน่าจะเห็นน้องเบสให้สัมภาษณ์กับสื่อนะ เขาก็ตัดคลิปสั้นๆมาลงก็หลายประเด็นนะคะทุกคนไม่ว่าจะให้สัมภาษณ์กับทีวีพูหรือว่าช่องข่าวอื่นๆ ประเด็นหลักๆนะคะก็สอบถามพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของหัวใจแล้วก็สอบถามถึง พ่อบาสคำสิงห์นะคะ ซึ่งน้องเบสก็บอกว่าทุกอย่างก็โอเค น้องก็แฮปปี้ ใดๆนี่แหละเรื่องที่เราสนใจกันเรื่องที่เราสนใจกันก็เรื่องของหัวใจนะคะ เบสคำสิงห์เนี่ยต้องบอกเลยว่า Lucky in Game มากๆ งานพุ่งชน แต่อาจจะตุ๋ยเรื่องความรักนะคะ อาจจะแบบร่วง ความรักความรักร่วง แต่ว่างานรุ่งมากๆ มีงานอีเวนต์ มีงานพรีเซนเตอร์วิ่งชนนะคะ เดี๋ยววันไหนเอ่ยเนี่ย เร็วๆเนี้ย วันที่เท่าไหร่นะคะทุกคน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแอดเช็คก่อน อ๋อ วันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์นะคะ เวลาหนึ่งทุ่ม ตรง น้องเบสก็จะมีไลฟ์ TikTok คู่กับดรกังกังนำนะคะ ก็คือนี่ก็ กังนำก็เป็นคลินิกเสริมความงามนะงานชนมาก แล้วล่าสุดนะคะทุกคนนี่คว้าพรีเซนเตอร์ ของแบรนด์นิสิตนะคะ นิสิตไทยแลนด์ไปอีก เปิดตัวแล้วนะคะ ทุกคนก็เหมือนถ่าย ถ่ายโฆษณาค่ะ ถ่ายโปรโมทให้กับทางแบรนด์นิสิตไทยแลนด์นะคะ ทุกคนก็สามารถเข้าไปชม อยากสวยอยากขาวอยากใสเหมือนน้องเบสนะคะ ก็ไปส่องดูว่าผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่เหมาะกับเรานะคะ ได้น้องเบสเป็นพรีเซนเตอร์รับรองแบรนด์แบรนด์นิสิตเนี่ยขายดีเป็นเทน้ำเทท่าแน่ๆ อีกหนึ่งงานที่แอดชอบมากๆ ทุกคนหลงรักเคมีเลยนะคะ น้องเบสกับพี่แกรนเดอะสตาร์ ถ่ายมิวสิกวิดีโอนะคะ ติดฝน น่ารักมากๆทุกคนคือแบบยังไงดี น้องเบส มีความเป็นแบบว่า fanboy <laughs> พี่เกรซมีความเป็นแบบว่าเนาะสาวสาวสาวสวยน้องเบสมีความเป็นหลัว
มันเป็นทุกอย่างแล้วอะเป็นช่างแต่งหน้าด้วยเออถ่ายมายังคะ
ไปค่ะ สวยมาก ดื่มกาแฟกับฉันอีกสักแก้วหนึ่ง
ดื่มกาแฟ กับฉันอีกสักแก้วหนึ่ง อยู่อีกนิด
เนี่ยไม่ได้แล้วพี่แกไม่ไหวหรอ กูว่าแล้วมันหอมเป็นแบบนี้ เดินเดินนั่งนั่งแล้วซิงไปด้วย
น่ารักมากทุกคนแอดชอบ
เออ ถือไปแล้วก็บังปากเอาบังปากมันก็ได้ ที่มึงซิงไม่ค่อยตรงอ่ะ
อยากมีลูกสาว อยากมีน้องสาว เก่งเหมือนเบสคำสิงห์
จะดีไหม เดี๋ยวเธอก็รับแบกกันไป
ไม่อยากให้ไป
มัวมาก ดีมากเลย
น้องเบสมีความหลัวนะคะ
เยี่ยมมาก
พี่แกรนมีความแบบว่า
กูไม่ชมนะ แหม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 
มีความแบบมีความแบบสาว
กูเหนื่อยจังวะ
เออ น่ารักมาก เคมีเข้ากันมาก น่ารักจริงๆ แอดชอบค่ะทุกคน
เป็นพี่สาว
ส่วนละคร
เจอแม่ทุกวัน
ถ่ายละครนะคะ นางฟ้ากรรมกร <laughs> นี่ก็คู่ฮาอีกคู่ นางฟ้ากรรมกรนี้ใกล้ปิดกล้องหรือคะหรือยังคะเพื่อนๆ คือพอดีว่าแอดยังไม่ได้ตามว่าเขาถ่ายถึงคิวที่ไหนแล้ว แล้วก็มีกำหนดที่จะ on air เมื่อไหร่ เบสทอยนะคะ น้องเบส พี่ทอย นางฟ้ากรรมกร ส่วน รักคุณเท่าช้างเหมือนจะเหมือนเหมือนใกล้จะ on แล้วใช่ไหมทุกคน เดี๋ยวก็ได้ดูผลงานน้องเบสนะคะ ละครสองเรื่อง ส่วนเรื่องที่จบไปแล้วล่าสุดใช่ไหมคะ โอ้โห โอ้โห ว่าไงครูขวัญ ครูขวัญ <laughs> ก็สนุกดีเพียงแต่ว่าบทที่น้องรับนะครูขวัญนะแอร์รู้สึกว่าแบบในบทอะน้องอะน้องตะโกนมากไปแบบเวลาพูดนะมันจะตะโกนแต่ว่ามันเป็นซีรีส์เรื่องแรกนะคะ มันอาจจะแบบ over acting หน่อยเนาะก็ไม่เป็นไร เหมือนช่วงงานแต่งงานของแจ็คแฟนฉันน้องเบสก็เดินทางไปร่วมแสดงความยินดีนะคะ เป็นการ recap ย้อนหลังน้องเบสนะทุกคน อ่ะ ไหนๆก็ทำคลิปน้องแล้วก็ความสนใจก็อยู่ตรงนี้แหละค่ะ ก็ในงานคลาสซี่เนี่ยน้องก็ให้สัมภาษณ์กับ นักข่าวนะคะ แล้วก็ทางทีวีพูแอคก็ได้เห็นแล้วก็คือน้องก็สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องของหัวใจนี่แหละ เบสบอกว่าเบสยังโสดนะคะ ยังโสดโปรดจีบนะคะ จีบได้หนูยังโสดนะคะ ก็ ยังหาอยู่นะคะ คนรู้ใจเงินเนี่ยหาได้เต็มกระเป๋า แต่ว่าคนรู้ใจยังหาไม่ได้ แล้วก็เรื่องมูอีกนะคะ น้องก็บอกว่าทริคในการมูของน้องก็คือมูจากสลิปนี่แหละ สลิปที่โอนให้คุณพ่อโอนให้คุณแม่นี่แหละ โอนให้น้องชายนี่แหละมู มาทุกคนมาคุยเรื่องหัวใจดีกว่า พอดีว่าหลายคนก็น่าจะ ได้ดูคลิปนี้แล้วใช่ไหม ที่หมอปลายนะคะ ดูดวงน้องเบสเนี่ยบอกว่าเนื้อคู่น้องเบสเนี่ย เป็นยังไงจะตีขาวหรือว่าจะยังไง แล้วก็ น้องเบสเนี่ยจะเจอคู่แท้ตอนไหน ไปฟังกันนะคะว่าหมอปลายเขาพูดว่ายังไง แล้วเดี๋ยวแอดจะ recap ในส่วนของแอดนะคะว่าฟังหมอปลายพูดแล้วเนี่ย ใครเนาะจะเป็นหนุ่มคนนั้นบุคลิกหน้าตาจะเป็นยังไง ไปฟังกันค่ะ
ความรัก
เออความรัก
รอไปยี่สิบแปด
อืม
ยี่สิบเก้าค่อยว่ากัน หรือไม่ก็สามสิบสองช่วงนี้ก็เล่นๆไปก่อนไม่ต้องจริงจังยี่สิบหก
เพราะว่า
ยี่สิบเจ็ดอ่ะไม่ดีเลยสักเรื่องหนึ่งในเรื่องของคนใกล้ตัว
อืม อื
ว่าน้องจะเจอคู่แท้เมื่ออายุ ยี่สิบแปด ขึ้นไปเหรอ
เออใช่ขอให้สามสิบขึ้นไปดีกว่า
อืม
อือหื
คู่เนื้อคู่ของเบสน่าจะมีลักษณะยังไงถึงจะเหมาะกับเบสค่ะ
อ
ดูแล้วน่าจะเป็นผู้ใหญ่กว่าผิวแทนไม่ไม่ขาวจั๊ว
อืม สีแทนแล้วนะเบส โอ้ไม่ขาวสีแทน
ไม่ตี
เออ ไม่ตี
ไม่ตีเลยอ่าสูงอืมใช่แล้วก็ไม่น่าจะใช่สายคอนเทนต์
โอ้ย อืม ไม่ใช่สายคอนเทนต์เหมือนกันอืมอืมอ๋อ
ขนาดคอนเทนต์จ๋าใช่
เป็นผู้ใหญ่กว่า สูง ผิวเข้ม ไม่ใช่ขาวตี๋ ไม่ใช่สายคอนเทนต์ เหมือนใครอะทุกคน โอ้โห มีหนึ่งหนุ่มที่ลอยมาเลยนะคะ ไม่ได้บอกว่าน้องเบสต้องเป็นแฟนกับเขานะคะ แต่ว่าบุคลิกแบบนี้นี่มันพี่เกรซ เข้าไหมคะทุกคน โอ้โห พี่เกรซลอยมาเลยนะคะ แบบ อื้อหือ ลูกสะใภ้ร้านทองดีไหมน้องเบส หยอกนะคะทุกคนบอกไว้ก่อนว่าอย่าซีเรียสนะ คือถ้าฟังตามที่หมอปลายบอกใช่ไหม ก็คือบุคลิกแบบนี้นี่มันแบบ มันก็คล้ายๆสไตล์พี่เวีย พี่เกรซ ถูกไหม ผิวเข้ม สูงหล่อ อืม ขออนุญาตจิ้นได้ไหม ถ้าพี่เกรซยังแบบว่าว่างเนี่ย พี่เกรซ น้องเบส แอดมินขออนุญาตจิ้นได้ไหมคะ <laughs> หยอกนะคะทุกคน เอาเป็นว่าตามที่หมอปลายบอกเนาะ น้องก็นู่นแหละ ทำงานวนไปเก็บเงินวนไปนะคะ เดี๋ยว สามสิบนู่นน่ะ สามสิบถึงสามสิบสองนู่นน่ะ อีกหลายปีเลย ช่วงนี้ก็ชิวๆหาเงินคุยๆไปก่อน แต่ไม่ต้องให้ใจ อ่า นะคะทุกคน โอเค เจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวยังไงถ้ามีอะไรมา recap ก็จะตาม recap น้องเบสนะคะ ก็เก็บเล็กผสมน้อย สองอาทิตย์อาจจะ recap หนึ่งครั้ง <laughs> บ๊ายบายนะคะ ทีมแม่ๆ ทีมรักเบสคำสิงของแท้